สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนนะคะคำศัพท์ภาษาเกาหลีนะคะที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุและการปฐมพยาบาล เผื่อว่านะคะทุกคนนะคะจะนำไปใช้ในการสอบแล้วก็นำไปใช้พูดในชีวิตประจำวัน คำศัพท์เหล่านี้นะคะเป็นรากศัพท์นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเวลาที่ทุกคนนำไปพูดนะคะ ก็ต้องนำไปแต่งประโยคให้ถูกต้องนะคะและนะคะลงท้ายนะคะประโยคให้สุภาพนะคะตามสถานการณ์ที่ทุกคนพูดนะคะอ่ะมาดูนะคะคำศัพท์คำแรกนะคะก็คือคำนี้นะคะคำนี้นะคะจะแปลว่านิ้วขาดนะคะนิ้วขาดนะคะภาษาเกาหลีนะคะเราจะพูดว่าสนการากีชายรีดาสนการากีชายรีดาก็คือนิ้วขาดนั่นเองมาจากคำว่าสนการะก็คือนิ้วหรือว่านิ้วมือ เราใช้ e นะคะชี้ที่คำนามที่มีตัวสะกดนะคะเพราะว่าอยู่หน้าคำว่าชายรีดาชายรีดาแปลว่าถูกตัดหรือว่าถูกตัดออกนั่นเองสนการากีชายรีดาก็คือนิ้วขาดนั่นเอง แล้วก็นะคะมาดูคำที่สองนะคะคำที่สองก็คือคำนี้นะคะดูจากภาพนะคะคำนี้นะคะภาษาเกาหลีเราจะพูดว่าโมเซชิริดาโมเซชิริดาก็คือถูกตะปูทิ่มหรือว่าเหยียบตะปูนั่นเอง มาจากคำว่ามดก็คือตะปูนะคะแล้วก็คำว่าชิริดานะคะชิริดานะคะก็จะแปลว่าถูกแทงถูกตำหรือว่าถูกทิ่มแทงหรือว่าถูกเหยียบนั่นเองและนะคะถ้าเราพูดคำว่าถูกแทงถูกตำนะคะถูกแทงถูกตำโดยอะไรนะคะเราก็จะใช้ไวยากรณ์ A นะคะมาร่วมด้วยก็คือนำไปใช้ตามหลังคำที่เราถูกสิ่งสิ่งนั้นนะคะถูกแทงถูกตำนะคะอย่างเช่นอันนี้เราถูกตะปูตำหรือว่าถูกตะปูทิ่มนะคะเราก็เอา A นะคะชี้ที่ตะปูนั่นเองโมเซชิริดาก็คือถูกตะปูทิ่มหรือว่าเหยียบตะปูนั่นเอง ต่อไปนะคะมาดูคำที่สามนะคะคำนี้นะคะก็คือมีดหรือว่าเคียวบาดนะคะภาษาเกาหลีก็คือ car แล้วก็ตามด้วย a แล้วตามด้วย peida ถ้าเราใช้ car แล้วก็ตามด้วย a แล้วก็ตามด้วย peida ก็คือมีดบาดก็จะได้เป็นคาเรเพดาแต่ถ้าเราใช้คำว่านัดก็คือเคียว เราก็จะได้เป็น นาเซ เพดา ก็คือเคียวบาดนั่นเอง ก็นะคะคำว่าเพดานะคะก็คือบาดนั่นเอง ถ้าเราโดนหรือว่าถูกอะไรบาดนะคะ เราก็จะใช้ไวยากรณ์ A นะคะชี้ที่คำนามตัวนั้นๆ อย่างเช่นโดนเคียวบาดเราก็เอา A นะคะชี้ที่เคียว จากนั้นก็จะเป็น นาเซ แล้วตามด้วยเพดา ถ้าเราโดนมีดบาดก็ใช้คำว่าคายแล้วก็ตามด้วย A ก็จะเป็นคาเรเพดานั่นเอง ถ้าเราโดนอย่างอื่นบาดเราก็ใช้คำอื่นแล้วตามด้วย A แล้วตามด้วยเพดา เพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องจำโครงสร้างนะคะจะได้พูดได้ถูกต้องนั่นเอง อ่ะยกตัวอย่างอื่นเพิ่มเติมนะคะ อันนี้มีดบาดนิ้วมือนะคะ มีดบาดนิ้วมือนะคะ ภาษาเกาหลีเราก็จะพูดว่าคาเร 손가락을 베이다 คาเร 손가락을 베이다 ก็คือมีดบาดมือนั่นเอง อ่ะก็ตามโครงสร้างเลย เราโดนอะไรบาดนะคะ เราก็เอา A ไปชี้ที่อันนั้นๆนะคะ แล้วก็ถ้าบาดอะไรนะคะ เราก็ใช้ตัวชี้กรรมนะคะ อือ อันนี้คือชี้กรรมที่มีตัวสะกด ถ้าไม่มีนะคะ เราก็ใช้รือนะคะ แล้วก็ตามด้วยเพดานั่นเอง คำนี้สนการักนะคะ นิ้วมือหรือว่ามือ เป็นคำนามนะคะ มีตัวสะกดเราก็ใช้อือนะคะ แล้วตามด้วยเพดานั่นเอง คาเรสนการากุลเพดาก็คือมีดบาดนิ้วมือหรือว่ามีดบาดมือนั่นเอง อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ต้องไปจำให้ดีๆนะคะ สิ่งสำคัญคือจำโครงสร้างเลยนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูคำศัพท์ต่อไปนะคะ ก็คือคำนี้นะคะ ดูจากภาพนะคะ คำนี้นะคะ ภาษาเกาหลีเราจะพูดว่า ยูริกาผักคีดา ยูริกาผักคีดา ก็คือแก้วตำนั่นเอง มาจากคำว่ายูรีก็คือแก้วหรือว่ากระจก ชี้กานะคะ เพราะว่าเราใช้คำว่าผักคีดา ถ้าเราใช้คำว่าผักคีดาจำไว้ว่านามตัวข้างหน้ามีตัวสะกดให้ชี้อีนะคะ ไม่มีให้ชี้กานะคะ อย่างเช่นคำนี้ไม่มีตัวสะกดยูรีก็เป็นยูรีกา แล้วตามด้วยผักคีดา คำนี้เราจะออกเสียงเป็นผักคีดานะคะ ไม่ใช่ผักฮีดานะคะ เพราะว่าตัวสะกดกอไก่นะคะ ไปเจอกับพยัญชนะต้นฮอนคูกนะคะ เสียงฮอนคูกจะกลายเป็นคอควายนั่นเอง คำนี้ก็เลยออกเสียงว่าผักคีดา ยูริกาผักคีดา ก็คือแก้วตำนั่นเอง คำว่าผักคีดะนะคะก็จะมีความหมายว่า ตำหรือว่าติดหรือว่าถูกปักนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรายกตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะคือคำนี้นะคะ อย่างเช่นก้างปลาติดคอนะคะภาษาเกาหลีเราก็จะพูดว่า มุเกเซ็งซอนกาชิกาผักคยอตา โมเกเซ็งซอนกาชิกาผักคยอตาก็คือก้างปลาติดคอนั่นเอง มกก็คือคอนะคะ เอก็คือชี้ที่คอนะคะแล้วก็เซ็งซอนกาชีก็คือก้างปลา แล้วก็ชี้กาเพราะว่าอยู่หน้าคำว่าผักคยอตานะคะ โมเกเซ็งซอนกาชิกาผักคยอตาก็คือก้างปลาติดคอนะคะ อ่ะมาดูตัวอย่างเพิ่มเติมที่สองนะคะ อันนี้ก็คือหนามปลาตามเท้านะคะก็จะเป็นผาเรขาชิกาผักคยอตา ผาเรขาชิกาผักคยอตา ก็คือหนามปลาตามเท้านะคะพาก็คือเท้าแล้วก็เอาเอชี้ที่เท้านะคะ ขาชีก็คือหนามปลานะคะ แล้วก็ชี้กาเพราะว่าอยู่หน้าคำว่าผักคยอตา เราก็จะได้เป็นพาเรขาชิกาผักคยอตาก็คือหนามปลาตามเท้านั่นเอง อ่ะ ทีนี้ก็มาดูคำต่อไปนะคะ อ่ะมาดูคำนี้นะคะ พีกานาดะ พีกานาดะก็คือเลือดออกหรือว่าเลือดไหลนะคะ มาจากคำว่าพีก็คือเลือดนะคะแล้วก็ชี้กาเพราะว่าชี้คำนามที่ไม่มีตัวสะกดนะคะเพราะว่าเวลาที่เราใช้คำว่านาดะนามข้างหน้านะคะมีตัวสะกดให้ชี้อีนะคะไม่มีให้ชี้กาและตามด้วยคำว่านาดะ นาดะนะคะถ้าเรานำมาใช้กับเลือดหรือว่าน้ำตาหรือว่าเหงื่อนะคะก็ จะแปลว่าไหลหรือว่าตกหรือว่าออกนั่นเองอย่างคำนี้นะคะนำมาใช้กับเลือดก็จะเป็นเลือดออกหรือว่าเลือดไหล พีกานาดะก็คือเลือดออกหรือว่าเลือดไหลนั่นเอง อ่ะมาดูคำต่อไปนะคะดูจากภาพนะคะ มาดูคำนี้นะคะ คำนี้นะคะภาษาเกาหลีก็คือ ฮวาซังเงออิปตาฮวาซังเงออิปตาหรือเธอจะใช้เทดะก็ได้ก็จะเป็นฮวาซังเงอเทดะฮวาซังเงอ เทดะ ก็จะแปลว่าถูกไฟไหม้เป็นแผลหรือว่าถูกน้ำร้อนลวกเป็นแผลนั่นเอง ฮวาซังนะคะก็จะมีความหมายว่า แผลไฟไหม้หรือว่าแผลน้ำร้อนลวกนะคะ แล้วก็อือก็คือเป็นตัวชี้กรรมที่มีตัวสะกดนะคะ แล้วก็คำว่าอิปตะ อิปตะนะคะ ปกติที่เราเรียนบ่อยๆก็คือสวมใส่ใช่ไหมคะ แต่ว่าในกรณีนี้นะคะ เราจะนำมาใช้ในความหมายได้รับหรือว่ามีนะคะ แล้วก็นะคะคำว่าเทดะนะคะ เทดะก็จะนำมาใช้ในความหมายถูกหรือว่าลวกนะคะ อย่างเช่นถูกน้ำร้อนลวกเงี้ยนะคะ เธอจะใช้เทดะก็ได้อิปตะก็ได้นะคะ ฮวาซังเงออิปตะหรือว่าฮวาซังเงอเทดะก็คือถูกไฟไหม้เป็นแผลหรือว่าถูกน้ำร้อนลวกเป็นแผลนั่นเอง อ่ะ มาดูคำต่อไปนะคะ ก็คือคำนี้นะคะ ซึโรจิดะ ซึโรจิดะ ซึโรจิดะนะคะ ก็คือเป็นลมหรือว่าล้มเจ็บหรือว่าทรุดลงหรือว่าป่วยนั่นเอง อ่ะ มาดูคำต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือถูกงูกัดนะคะ ถูกงูกัดนะคะ ภาษาเกาหลีก็คือ แบเมมูลีดา แบเมมูลีดา ก็คือถูกงูกัดนั่นเอง แบมก็คืองูนะคะ แล้วก็มูรีดาก็คือจะมีความหมายว่าถูกกัดนั่นเอง อ่ะ โครงสร้างก็จำนะคะ ถ้าเราใช้มูรีดาก็คือถูกกัด ถูกกัดโดยอะไรนะคะ เราก็ใช้ A นะคะ ชี้ที่สิ่งที่เราถูกกัดนะคะ แล้วตามด้วยมูรีดาก็คือถูกกัด อย่างเช่นอันนี้เลย ถูกงูกัดก็จะเป็น แบเมมูลีดา แบเมมูลีดา ถ้าเราถูกอย่างอื่นกัดเราก็ใส่แทนคำว่าแบม แล้วก็ตามด้วย A ตามด้วยมูรีดะนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็จำนะคะ อ่ะ มาดูนะคะ คำต่อไปนะคะ คำต่อไปนะคะก็คือคำนี้นะคะ ตามภาพเลย แช่ในน้ำเย็นนะคะ ภาษาเกาหลีก็คือ ชังมูเรทัมกือดา ชังมูเรทัมกือดา ก็คือแช่ในน้ำเย็นนั่นเอง ชันมุนนะคะ ชันมุลก็คือน้ำเย็นนะคะ แล้วก็เราชี้นะคะ ที่น้ำเย็นก็คือเรานำ A มาชี้ที่น้ำเย็นนะคะ แล้วก็ตามด้วยทำกือดะนะคะ ทำกือดะมีหลายความหมายนะคะ ก็คือแปลว่าแช่จุ่มใส่ลงไปในหม้อ หรือว่าจะแปลว่าหมัก แปลว่าดองก็ได้นะคะ จำง่ายๆก็คือถ้าเราแช่เราหมักเราดองใส่ที่อะไรนะคะ แล้วก็นาม เอ นะคะมาชี้ที่สิ่งที่เราแช่หรือว่าหมักหรือว่าดองนะคะ อย่างเช่นอันนี้แช่ในน้ำเย็นนะคะ ไวยากรณ์ตัวนี้นะคะ เอ เราก็จะเอาความหมายนะคะในหรือว่าที่ก็ได้นะคะ อย่างเช่นคำนี้เลยนะคะ ชังมุเร ทำกือดาก็คือแช่ในน้ำเย็นนั่นเอง ถ้าแช่ที่อื่นเราก็เปลี่ยนคำว่าช้างมูลออกแล้วก็ใส่คำอื่นเข้าไปนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะมาดูคำศัพท์คำต่อไปคำนี้นะคะก็คือ โซโดคาดะ โซโดคาดะ โซโดคาดะก็คือฆ่าเชื้อหรือว่าฆ่าเชื้อโรคหรือว่าทำให้ปราศจากเชื้อนั่นเอง คำนี้นะคะเราจะออกเสียงเป็นโซโดคาดะไม่โซโดคาดะนะคะ เมื่อตัวสะกดกอไก่ไปเจอกับพยัญชนะต้นฮอนกฮูกนะคะ เสียงฮอนกฮูกจะกลายเป็นคอควายนั่นเอง คำนี้ก็จะออกเสียงเป็นโซโดคาดะก็คือฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อโรคหรือว่าทำให้ปราศจากเชื้อโรคนั่นเอง อ่ะ มาดูคำต่อไปนะคะก็คือคำนี้นะคะ คำนี้นะคะภาษาเกาหลีก็คือโมมือชิคิดะ โมมือชิคิดะ ก็คือทำให้ตัวหรือว่าร่างกายเย็นลงนะคะ มาจากคำว่ามุมนะคะ มุมก็คือตัวหรือว่าร่างกายนะคะ แล้วก็นะคะเราใช้อือนะคะเป็นตัวชี้กรรมนะคะ ก็คือชี้ที่มุม เพราะว่ามุมมีตัวสะกดก็ใช้อือนะคะ แล้วก็ชิคิดะ ก็จะมีความหมายว่าทำให้เย็น ทำให้แห้ง ทำให้เย็นลงนั่นเอง คำนี้นะคะจะไม่ออกเสียงชิกฮีดะไม่ได้นะคะ ต้องออกเสียงเป็นชิคิดะ เมื่อตัวสะกดกอไก่ไปเจอกับพยัญชนะต้นฮอนกฮูกนะคะ ฮอนกฮูกก็จะออกเสียงเป็นคอควายนะคะ เช่นเดียวกันกับคำข้างหน้านะคะ โมมือชิคิดะก็คือทำให้ตัวหรือว่าร่างกายเย็นลงนั่นเอง แล้วก็นะคะมาดูคำต่อไปนะคะคืออันนี้นะคะ กือนือโรมุกตะ กือนือโรมุกตะ ก็คือมัดหรือว่าผูกด้วยเชือกนะคะ อ่ะมาดูคำศัพท์นะคะ มุกตะตัวนี้ก็แปลว่ามัดหรือว่าผูกนะคะ อือโรก็คือโดยด้วยนะคะ แล้วก็คำว่ากึนก็คือเชือกนั่นเอง กือนือโรมุกตะก็คือมัดหรือว่าผูกด้วยหรือว่าโดยนะคะ เชือกนั่นเอง แต่ว่าอือโรนะคะมีหลายความหมาย เพราะฉะนั้นต้องไปเรียนนะคะ ไวยากรณ์อือโรเนี่ยวิธีการใช้เยอะและนำไปใช้พูดบ่อย เพราะฉะนั้นนะคะต้องไปเรียนไวยากรณ์ตัวนี้นะคะ เพิ่มเติมเยอะๆนะคะ สามารถเรียนไวยากรณ์ตัวนี้ได้นะคะ ตามคลิปย้อนหลังนะคะ ระดับหนึ่งได้นะคะ อ่ะ มาดูคำศัพท์ต่อไปนะคะ ก็คือคำนี้นะคะ ชีฮยอราดะ ชีฮยอราดะ ก็คือห้ามเลือดหรือว่าหยุดเลือดนั่นเอง อ่ะ มาดูนะคะ คำต่อไปนะคะ คำนี้นะคะ พันแผลนะคะ ภาษาเกาหลีก็คือ พุงแดรือคำตะ พุงแดรือคำตะ ก็คือพันแผลนั่นเอง มาจากคำว่า พุงแดนะคะ พุงแดก็คือผ้าพันแผลนะคะ แล้วก็คำว่าคำตะ ตัวนี้มีหลายความหมายนะคะ คำตะนะคะ แปลว่าม้วนหรือว่าพันหรือว่าผูกนะคะ ยังมีความหมายอื่นก็คือถ้านำไปใช้กับผมก็คือสระผมหรือว่าอาบน้ำหรือว่าอาบ ถ้านำไปใช้กับตาก็คือหลับตาหรือว่าปิดตานั่นเอง แล้วก็รือตัวนี้คือนำมาใช้กับคำนามนะคะ ที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ เป็นตัวชี้กรรมนั่นเอง เพราะว่าเวลาที่เราใช้คำว่าคำตะนะคะ นามข้างหน้านะคะ ถ้าไม่มีตัวสะกดนะคะ เราจะใช้รือนะคะ เป็นตัวชี้กรรม แต่ถ้ามีนะคะ เราจะใช้อือนะคะ เป็นตัวชี้กรรม แล้วก็ค่อยตามด้วยคำตะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ต้องไปจำโครงสร้างว่าคำไหนใช้กับอะไรนะคะ จะได้พูดได้ถูกต้อง พุงดารือคำตะก็คือพันแผลนั่นเอง อ่ะ ต่อไปนะคะ มาดูคำต่อไปนะคะ คำนี้คือล้างตานะคะ ล้างตานะคะ ภาษาเกาหลีก็คือ นูเนอชิตา นูเนอชิตา ก็คือล้างตา มาจากคำว่านุนก็คือตาหรือว่าดวงตาหรือว่าในตานะคะ แล้วก็อือตัวนี้เป็นตัวชี้กรรมที่มีตัวสะกด แล้วก็คำว่าชิตานะคะ ชิตาคำนี้นะคะ ก็แปลว่าล้างก็ได้ เช็ดก็ได้นะคะ ล้างมลพิษก็ได้นะคะ นูเนอชิตา นูเนอชิตา ก็คือล้างตานั่นเอง ชิตานะคะ นำไปล้างอย่างอื่นก็ได้นะคะ ล้างผักล้างอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าให้รู้โครงสร้างก็คือ ถ้าเราใช้คำนี้นะคะ นามข้างหน้า ต้องใส่ตัวชี้กรรม ก็คือถ้ามีตัวสะกดให้ใช้อือ ไม่มีให้ใช้รือนะคะ แล้วตามด้วยชิตานะคะ อ่ะ ต่อไปมาดูคำศัพท์อีกคำนะคะ อันนี้คือผายปอดนะคะ ไม่ได้แปลว่าจูบนะคะ อันนี้ผายปอดนะคะ ภาษาเกาหลีก็คือ อินกงโฮฮึเบอร์ฮาดะ อินกงโฮฮบเบอร์ฮาดะ อินกงโฮฮบเบอร์ฮาดะ ก็คือผายปอดนั่นเอง นี่ก็เป็นคำศัพท์นะคะ ที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุและการปฐมพยาบาลนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคนก็ไปจำนะคะ คำศัพท์แล้วก็จำโครงสร้างที่ต้องใช้นะคะ จะได้นำไปพูดได้ถูกต้องนะคะ